สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะ มาทำ5อันดับสกุชชี่ที่สโลนะคะ โอเคค่ะ ไปดู ชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็คือนี่ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะสโล อันดับที่5นะ นี่นะ แล้วก็อันดับที่4นะคะก็คือ เอาเป็น ขนมปังอันนี้ก็แล้วกัน นี่นะ อันดับที่3นะคะก็คือ อันนี้นะคะ ตรงหูมัน เพราะมันเป็นรู ก็เลยสโลนะคะ อันดับที่2นะคะก็คือ โดนัทคิตตี้ อันดับที่1ก็คือ นี่นะคะ มันนุ่มแล้วก็สโล มันสโลมากๆแบบ มันแบบนุ่มนุ่มของนุ่มเลยชอบ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย